ค่ะวันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำนะคะโยเกิร์ตนมแพะนะคะสำหรับสุนัขนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นแมวนะคะ ก็ทานได้แต่ว่าแมวปกติแล้วนะคะ เราจะให้โยเกิร์ตหรือว่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์จากนมค่ะในช่วงประมาณเล็กๆนะคะ ไม่ควรจะเกิน 3 เดือนนะคะกำลังดีนะคะโยเกิร์ตนะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งความแตกต่างของ PETSMILE โยเกิร์ตจากนมแพะตัวนี้นะคะ ก็คือ1นะคะก็คือเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะคะ ที่ได้รับเลขทะเบียนอาหารสัตว์ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ แล้วก็มีจุลินทรีย์นะคะที่เหมาะสมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งแตกต่างจากของคนนะคะ แล้วก็ปริมาณนะคะของจุลินทรีย์ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ยมีเพียงพอนะคะ ที่สามารถเอาไปช่วยในการปรับลำไส้นะคะ การทำงานของลำไส้นะคะ ในกรณีของน้องเนี่ยท้องเสียเนี่ยมันเกิดจากกรณีอย่างเช่น การทำงานของลำไส้ผิดปกติภูมิคุ้มกันมีปัญหานะคะ อย่างที่เขาบอกว่าน้องที่เป็นโรคลำไส้ไข้หัดนะคะสุนัขและแมวพวกนี้ที่เขาให้กินโยเกิร์ตเพราะว่ามีตัวโปรไบโอติกค่ะตัวโปรไบโอติกเนี่ยก็จะช่วยทำให้การทำงานของลำไส้ดีขึ้น แล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ จึงเป็นสาเหตุที่คุณหมอทั่วโลกนะคะ แนะนำนะคะให้น้องนะคะได้กินโปรไบโอติกหรือจากโยเกิร์ตเนี่ยนะคะ ส่วนเจ้า PETSMILE โยเกิร์ตตัวนี้นะคะ ผลิตจากนมแพะนะคะ แพะ100%ค่ะใน มีการตรวจสอบนะคะคุณภาพนะคะ ผ่านการตรวจสอบของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบนะคะที่สำคัญนะคะจากประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ในเมื่อมีโยเกิร์ตสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะแล้วนะคะ ก็ ควรจะให้เขากินนะคะโยเกิร์ตที่มีประโยชน์สำหรับสัตว์ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆอะค่ะ แล้วก็ย่อยง่ายนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะโยเกิร์ต PETSMILE ค่ะ